ถ้าพูดถึงผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดคนหนึ่งในโลก ฮุนเซนของกัมพูชาคือชื่อที่คุณจะต้องเคยได้ยิน เขาเป็นนายกรัฐมนตรีมา 38 ปีเต็ม ตั้งแต่ปี 1985 จนถึงปี 2023 ผ่านทั้งยุคสงครามกลางเมือง เขมรแดง จนพากัมพูชามาอยู่ในเวทีโลก แต่เบื้องหลังความยาวนานนั้น กลับมีกลไกการเมืองที่หลายคนมองว่าเป็นเครือข่ายอำนาจในตระกูล แล้ววันนี้ลูกชายของเขาอย่างฮุนมาเน็ตก็ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ท่ามกลางคำถามที่ค้างคาในใจผู้คนว่า นี่คือการส่งไม้ต่อทางอำนาจอย่างราบรื่น หรือเป็นแผนที่วางไว้ล่วงหน้า ใครคือฮุนมาเน็ต ฮุนมาเน็ตจบการศึกษาทางทหารจากเวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกา เป็นคนหนุ่มที่หลายคนเชื่อว่าจะมาเปลี่ยนโฉมหน้ากัมพูชา แต่ในความเป็นจริง เขาเติบโตและฝึกการเมืองมาใต้ร่มเงาของพ่อมาโดยตลอด ตั้งแต่ปี 2018 เขาเริ่มมีบทบาทสูงในกองทัพ และถูกวางตัวชัดเจนว่าจะสืบทอดตำแหน่งนายก ในปี 2023 ฮุนเซนประกาศลาออก และเสนอชื่อฮุนมาเน็ตเข้ารับตำแหน่งแทนทันที โดยรัฐสภาที่ควบคุมโดยพรรค CPP ก็อนุมัติอย่างรวดเร็ว ไม่มีฝ่ายค้าน ไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่า นี่คือการส่งไม้ต่อโดยประชาชน หรือโดยพ่อ ช่วงที่ผ่านมาฮุนเซนกลับมาเป็นข่าวในไทย เพราะมีคลิปเสียงหลุดที่เขากล่าวถึงนักการเมืองระดับสูงของไทย เรื่องนี้ไม่ได้แค่สะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ยังตอกย้ำอีกว่า แม้จะลงจากตำแหน่ง นายฮุนเซนยังคุมเกมอยู่หรือเปล่า แล้วมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชา ที่ลูกชายรับตำแหน่งต่ออย่างรวดเร็ว แต่พ่อยังคงพูดแทนรัฐบาล คุมสื่อ และออกความเห็นต่อการเมืองระหว่างประเทศ แน่นอนว่ามีบางคนชื่นชมว่าฮุนมาเน็ตมีภาพลักษณ์สะอาด นิ่ง สุภาพ และมีการศึกษาดี แต่ในอีกด้านหนึ่ง กลุ่มนักวิชาการและภาคประชาชนบางส่วน ก็มองว่ามันคือการสืบทอดอำนาจที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วม แม้ฮุนมาเน็ตจะเป็นนายก แต่คนที่ยังคุมพรรค CPP และมีอำนาจเบื้องหลังก็ยังเป็นฮุนเซน เขายังคุมสภา มีอำนาจเลือกผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่ระดับสูง และยังออกความเห็นได้ทุกเรื่อง เหมือนอย่างนั่งเก้าอี้อยู่เงียบๆ มันเหมือนกับว่าแค่เปลี่ยนเก้าอี้ แต่ไม่ได้เปลี่ยนคนควบคุมรีโมท แล้วเราควรเรียนรู้อะไร ประเทศในอาเซียนอย่างไทย ลาว เมียนมา อินโด ก็ล้วนมีบริบทการเมืองที่หลากหลาย กัมพูชาจึงกลายเป็นกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจ ว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจควรโปร่งใสแค่ไหน และความเป็นประชาธิปไตยต้องอิงประชาชนมากน้อยแค่ไหน คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนผ่านอำนาจแบบนี้ เป็นเรื่องที่ประเทศควรทำเพื่อความสงบต่อเนื่อง หรือเป็นการจำกัดโอกาสของประชาชน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ และถ้าชอบเรื่องการเมืองระหว่างประเทศที่เล่าให้เข้าใจง่าย ฝากกดติดตามด้วยนะ